ไอ้ bantam นี่มันไม่เหมือนอาบูนะมันมี ที่ปรับเบรก3อันเลยนะครับ อันนี้ผมถ่ายมือเดียวด้วยมันก็เลย ไม่ได้เอาที่ตั้งกล้องมา ก็ได้ม่วนอยู่ฮะบุรีรัมย์นะครับ หาตัวยากยากนะครับมันหมายคลองหมายฝายธรรมชาติครับ โอ้เอานิ้ว ดีนะใช้นิ้วเก่งนะฮะเขี่ยได้มันมีแค่3ขาเองนะมันไม่เหมือนพวกอาบูนะ มันก็เล่นได้สนุกดี นะฮะนี่ ไม้ธรรมชาติ โอ้ มันเป็นชะโดฮะ มันไม่ใช่ปลาสูบมันเป็นโดป๊อก เฮ้ยปลาอะไร โอ้ชะโด <laughs> นี่อุ้ย เข้าอ๋อนึกว่าเข้าเหงือกนะฮะ นี่ชะโดป๊อก ตัวแรกของปีเลยนะเนี่ยน้าเอกไม่ค่อยได้มีเวลามาตกปลาหรอกนะครับ น้าเอกจะขายของอย่างเดียวนะ โหเข้า ดูดิ โอ้ อุ้ยโอ้โหหนุกดีเนี่ย เหยื่อก็เป็นเหยื่อมือสองญี่ปุ่นนะแบรนด์อะไรนะเอกไม่รู้ ได้ชะโดนะครับ ตัวนี้น่าอยู่ประมาณ3 ขีด 2 ขีดนะ กัดหนุกดี นี่ bantam นะครับ ก็เอามาฝากไว้เป็นทางเลือกสำหรับนานาที่หารอก stream vintage นะครับ นะฮะนี่นะครับ หนุกดีนะครับ <laughs> เดี๋ยวเอกจะต้องปลดปลาแล้วก็ปล่อยแล้วนะครับเพราะว่าชะโดมันจะตายง่ายนะครับมันขึ้นน้ำมามันก็ตายแล้วนะครับเดี๋ยวต้องรีบปลดแล้ว